อืม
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 ไหวปะ
อืม โอ
พี่น้องคะน้องนะให้ยายนวลจริงกว่าอู้
้คุณพี่โอ้คุณอ่ะ
อืม
อืม
แม่ไหนบอกว่ายังไม่ตาย
อืม
หืมมันตายแล้วอามาก
เนื้อทั้งนั้นเลยจ้ะงามแห้ง
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องจ๋าวันนี้เราได้อะไร
น้องเจ้าค่ะ
ปูยักษ์ค่ะเบิ่งดิพี่น้อง
โอ้ยปูตัวใหญ่จัง
เป็นตาแสบบ่ ปูขนมปังนอร์เวย์เด้อพี่น้องค่ะสองโตไซส์เป็นโลเลยค่ะ
อ้าวใหญ่ไหมลูก
มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกันอู้ยบะหมี่หอนหวังว่างจ้ะง่ายไรก็ได้อะลุยเรา
มาค่ะพี่น้องคะมาแซ่บๆน้องแพทน้ำมันนวลคือเกาจ้าพี่น้องจ๋า
อ่ะเลยค่ะ
แซ่บๆอะ
อันนี้แกะแล้ว อันนี้เปิดเลยยายนวล
เหรอ เปิดอ้าวแกะแล้วเหรอเนื้อเหรอเนี่ยอู้พี่น้องคะ
พี่น้องดูสิ น่ากินมาก
อันนี้ เบิ้งจ้ะน้องแพทเอาไข่ให้เพิ่นเบิ้งแน่สุ่มๆอ้ำไหมลูกอืม
ทั้งตัวเลยค่ะ ดูค่ะทุกคนค่ะโอ้คุณอะ
ยายนวลหิวให้ยายนวลกินก่อนอู้ อู้ยคือคักแท้พี่น้อง
ยั่วก่อนจำ
ไข่
แม่อะไร
เจียว
อืมอืม
อืมมันๆเนาะ
อืม
แม่
อืม
มันมันนัว
อืม
แม่มันตายอย่างนี้
นัวอืม
มันต่อยเลยว่ะ
แม่ไหนบอกว่ายังไม่ตาย
อืม
หืมมันตายแล้ว
แม่ไหนบอกว่าจะตายแล้ว
พี่น้องจ๋า
อืมอืมเอามันตายแล้ว เรานึ่งแล้วไงลูก
อืม
กินไหม
ไม่
อืม
อืมอืม
อืม
ไข่คือสีสมครับพี่น้องค่ะอ้าน้องแพท
งามค่ะพี่น้องค่ะ
ลงเนี่ยมีแต่ไข่ปูเต็มมันตัวใหญ่เนาะ
อืม รสชาติมันมันนัวๆเค็มเค็มนิดนึงนะยายเนาะเค็มปูนิดนึง
นัวนัว นัวแบบ
อืมมันก็ใส่เกลือมากระแรงด้วยอ่ะ
เปลือง
อืมเอา
สิว่าเทาจ้ะ
เบอร์ว่าเท้า
เทาบ้านในแล้วที่แพทย์สิเทาอยู่อยู่
เท้าอยู่อยู่เท้าลงมือสีมันเป็นแต่เย็นเนาะ
เนาะพี่น้องค่ะเถาบ้านในแล้วที่น้องแพทย์สิเทาอยู่อยู่
ตัวนี้ฮะน้ำพี่น้องไม่อยากใครเลยนะ
ถ้าแม่อยากกามคือสิคือสิไม่เหนื่อยก็สิแซ่บอ่ะ
เอาละ หยิบปอกแบบปะล่ะ
ไม่รู้เพื่อนแม่ก็ไม่รู้มันตัวใหญ่เขาอ่ะอืมอืม
อืม อืมจากกระเบีย
มีแต่เนื้อ
จากกระเบียตีเลย
หอมหอมของแก
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องค่ะ
ตัวไฟตัวมันนี่ เอ้าคือดังแห้ง โอ้โหของแท้
ของห้างบ่แตกบ่อือหือ
นี่ ของแท้เลยพี่น้องค่ะ เป็นนวลกระอยากเนื้อ เป็นจะแสบไหมอุ้ย
อืม
เนื้อเต็มเลยจ้ะ นี่น้องแพท
อืม แซ่บมันคือจังขนมปังตามซื้อมันดีๆพี่น้องค่ะ อันนี้ถ้าผู้ใดสนใจกะ
หอม
ร้านโคตรแซ่บยโสธรเดี๋ยวทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ สดสะอาด
หอมพร้อม
อร่อย
เนื้อนี่แซ่บขนาดหอม ทุกทุกที่กินได้หมดเลยค่ะเพราะว่าปูตัวใหญ่เนาะน้องแพทเนาะ
อืม
ก็เลยกินได้หมดทุกที่ได้หมดเลยจ้ะ
นึ่งให้เรียบร้อย
อืม รอบนี้ตัวใหญ่มาก
เอาไงแห้ง
จ้ะน้องแพท
เอาเลย
น้องแพทต้องว่าพิสูจน์อีหลีเด้เข้ามาไงพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นธรรมดาเด้จ้ะ
ซ้ำหนา
แบบว่าหนาเมนวลมาเห็นเลย เอ้ยงามพร้อม
บอกไหมเฮาจอก
ตอกแล้วแม่อยาก
อืม
นี่ แซ่บ เนื้อทั้งนั้นเลยจ้ะ
ทดสอบทดสอบ เอาอาวุธมา
ตัวใหญ่
อืม
อืม
อืม อืม
ตัวใหญ่แห้ง บกล้ามื่นตาเลย เป็นไงไหวปะ
อืม
อุ้ยงามแท้
อืม
น้องแพท
งาม โอ
พี่น้องคะน้องนะ
้หุ่นพี่น้องค่ะ
งามเนาะ
สวยมาก
น้องนะสวยสวย
เนื้อไม่บ่ยับเลยเด้อพี่น้องค่ะ แบบตึงๆเลยอ่ะเบิ่งเลยค่ะพี่น้องโอ้โห
แถมอร่อยด้วยจ้ะ โจ๊กกินเลย
แบบนี้เลยค่ะ อ่ะหยุมได้ไหมลืมเกา
ไม่ลืมได้เหม็นวันเสียดาย น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ
ใส่ยักษ์ นัวเนาะย่าเนาะ
แซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บมากค่ะเข้ากันอำลอมเลย
ขอก่อน
น้ำจิ้ม เข้มข้นมาก
มาค่ะพี่น้อง
โอ้ยอยากเอาเขียวกัดเนี่ย
กะเลยเหรอ
เดี๋ยวเสีย หลังหลังไม่หลังหัน
มันถือว่าสุภาพบ่
มันถือว่าสุภาพนี่พี่น้องค่ะ
งามมาก
เนื้อทั้งนั้นเลยจ้ะงามแห้ง นี่ยังเสียเลยจ้ะ
อืมบ่ข้าวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้ข้าวเดียวเบิด สีไข่งามค่ะสมอำลำ นั่นหยังสมอำลำ
อืม
เนี่ยขมอำลำปะเจ้ะ
สมอำลำในแม่ก็งงอยู่
สมอำลำ อืม อืม
อืม
ไข่เยอะมาก
มาแล้ว
อืม
อืม
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วค่ะอืมน้องค่ะ ไม่ใช่ธรรมดา
ใหญ่มาก
มากินไง โอ้
แม่แกะให้หนูหน่อย
แม่นวลอยากกินกล้าม
ก็สิบุญไหวจังหน่อยนะพี่น้อง
น้องแพท อันนี้ถูกพ่อมาไหม
อืมอาวุธ
ยา
แล้วขาลบ
หลับตาไว้ โอ้ โอ้ ยายนัว
อ้าว พี่น้องค่ะ
ดินใส่กล่องมาหันพี่น้อง
เด็ดใจกล่อง
เสร็จหมดแล้ว ไม่ได้ทิมเลยพี่น้องมันกินได้เบิดแต่ว่ามันเราต้องไปแบบตัดเอาเนาะย่าเนาะ
เนื้อ เนื้อนุ่มมากค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มมากแซ่บมันพร้อม ปูตัวใหญ่มากค่ะพี่น้องค่ะ อืม กินได้ทุกที่ ไข่ทะลักจ้ะ อืม
จะได้กินหรอบ่ถูกอีกนะยาย
ประเด็นใส่กล่องบ่
หืม หันออกข้างหมด
อืม อืม เดี๋ยว โอ้โหเนื้อ เอาน้องแพทจก
ไม่หมด
แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะสัมพ่ออยากจกอ่ะลูก
อืม
อืมแม่กินหลายอันแล้วให้ลูกกินน้ำ นี่ก็ได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะจะไปทุบข้างนั่น เดี๋ยวมันสิเด่นใส่กล่อง
กลับมาถูกต้อง แซ่บค่ะเอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆถ้าผู้ใดสนใจนะจ๊ะเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ถาร้านโคตรแซ่บยโสธร
ไงค่ะพี่น้องค่ะ
มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ